สาดความหวาน ยุ้ยธันน์ สวีทแซบริมสระ แฟนๆลุ้นกันใหญ่ เบบี๋ต้องมาแล้ว ในวันพักผ่อนสุดชิลของคู่รัก ยุ้ยจีรนันท์กับสามีหนุ่มธันน์ธนากร นอกจากจะสาดความหวานให้กันแล้ว หลายคนก็อิจฉา แฟนๆยังต้องร้องว้าวกับความเซ็กซี่ของสาวยุ้ย ที่นานๆจะเปิดเผยความแซ่บให้ได้เห็นกัน แถมยังเพิ่มดีกรีร้อนแรงไปอีกกับภาพหุ่นแน่นๆของคุณสามีสวีทแซ่บขนาดนี้ ทำเอาทะเลพัทยาแทบลุกเป็นไฟ เพื่อนๆรวมถึงแฟนคลับ ต่างเข้ามาแซวกันใหญ่ แซ่บมากแม่ ซ่อนรูปไม่ใช่เล่น ปังไม่ไหวแล้ว น้ำตาลล้นสระ และยังลุ้นกันหนักอยากเห็นน้องตัวเล็ก เมื่อไหร่จะมีน้อง งานนี้เบบียุ้ยธันน์ต้องมาแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ